สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะเพื่อนๆ เราไปต่อกันที่ราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ ไปกันยาวๆเลยนะคะ next station ค่ะ งานเงินรักแล้วก็เนื้อคู่ค่ะ เปรียบประดัง เปรียบดัง รถไฟนะคะ ขึ้นแล้วต้องลงกลางทางหรือว่าไปยาวๆไปสู่เป้าหมาย เป้าหมายมีอยู่จริงหรือไม่ หรือว่า ขึ้นแล้วได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ มีความสุขระหว่างทาง ได้เรียนรู้ สิ่งใหม่ๆ หรือจะยังไงนะ มาเดินทางกับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามสนับสนุนกันอยู่นะคะ ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ มีความสุขกายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ พิจิกธาตุน้ำ next station อืม เกี่ยวข้องกับคนรัก หุ้นส่วนคู่ค้าฝ่ายตรงข้ามนะคะ นะ มฤตยูลึกลับย้ายแล้วค่ะ จะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะ สุขุมรอบคอบ งานอยู่เบื้องหลังค่ะ มฤตยู นำมาให้เกิด การที่จะได้ ทำ ด้วย ความสุขุม ทำงานใหญ่ใจนิ่ง ใจต้องนิ่ง จะสำเร็จไหมนะ เจ็ดปีเต็มเลยนะคะ ตั้งแต่ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดมฤตยูย้ายนะ ยาวไปเจ็ดปีเต็มเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำงานใหญ่แล้ว จะสำเร็จหรือไม่ อยู่ที่ การวางแผนนะคะ สุขุมรอบคอบนะคะ นะ การ เงินการค้าสิ่งที่จะได้มาต้องใช้ปัญญานะคะ การแข่งขัน การบรรจุรับราชการนะคะ จะสำเร็จหรือไม่ต้องใช้ ความจริงนะจ๊ะ ไม่ได้มโนนะคะ ไม่ใช้ ความวิตกกังวลนะคะ นำมาให้เกิดประโยชน์ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มที่ ปัญญานะคะ จะสอบการแข่งขันก็เริ่มที่ การใช้ความรอบคอบค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ อยู่ก่อนค่ะ ใช้เวลาค่ะ นะ เริ่มใกล้เข้ามาหน่อยนะ เจ็ดปีนานไป วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยาวไปหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ ถึง สิบเก้า เมษายนค่ะ ทำงานใหญ่ค่ะ งานรับราชการนี้ ชุมนุมฟูลมูลปาร์ตี้นะคะ การเงินจะได้มา ต้องลงทุนริเริ่มสร้างสรรค์ด้วย คิดบวกเข้าไว้ค่ะ ว่า จะทำได้นะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนค่ะ ต้องขยันค่ะ ปรารถนาสิ่งที่จะได้มา ขยันหาเงินก็จะได้เงินจาก การที่ไปเกี่ยวข้องกับงานที่อยู่เบื้องหลังนะ อย่ารีบร้อนไปไหนค่ะ ขยายผลความขยันออกไป ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายโดยง่ายนะคะ ลาภผลต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ ที่เศร้ามองหาหนทางมายาวนาน ก็ถึงเวลาที่นำความ สงบสุข นะ ที่ตนเองเปลี่ยนแล้วก็จะได้ทำการงานการสื่อสาร กับผู้คน มาชุมนุมฟูลมูลปาร์ตี้นะคะ งานนี้ แข่งขันที่ตนเองก่อนค่ะ งานหนักเหน็ดเหนื่อยค่ะ งานหามรุ่งหามค่ำ โชคดีจากความขยันนะคะ next station ค่ะ ความรักก็ได้พบรัก ความมั่นคงพบแล้ว มีเกณฑ์ได้พบกับ ทหารตำรวจนักปกครอง ใฝ่รู้เรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคะ เพื่อต่อยอด หลักสูตรคลาสสั้นๆไปเรียนค่ะ ไม่มีอะไร ได้มา ง่ายๆต้องลงทุนหน่อยนะ ลงทุนด้วยปัญญาค่ะ เนี่ยก็จะเกิด การที่รู้คุณค่าของตนเอง ว่าเราก็ทำได้นะ ก็จะมีเงิน ใช้มาไม่ขาดมืออีกนะคะ เริ่มจากความขยันค่ะ เราก็มีดีไม่เหมือนใครนะ ให้รางวัลของตนเองก่อนเลยนะ เริ่มต้นที่เล็กๆนะคะ นะ ใฝ่รู้ เรียนรู้ค่ะ นะเริ่มต้นที่ก้าวแรกค่ะ การเดินทาง เริ่มต้นที่ก้าวแรก แม้จะช้า แต่พยายามต่อไปนะไปสู่เป้าหมาย เดินหน้าต่อไปค่ะ อย่าหันหลังกลับนะคะกับสิ่งที่ จะทำนะคะ หาลาภผลการเงินรายได้ค่ะ คู่นั่นนะมีแล้วนะคะ นะได้พบคู่แล้วค่ะ คบกันแบบเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนเหมือนญาตินะคะอันนี้ การสื่อสารไกลๆงานหนักเหน็ดเหนื่อยไม่ได้มาโดยง่ายนะคะ ต้องใช้ สมาธิ จิตสูงนะคะ นะ เริ่มที่ปัญญาค่ะ สิ่งที่จะได้มา ต้องใช้ปัญญา และทำด้วยรักนะคะ ถ้าไม่มีความรักก็ทำไปแล้วก็ผิดหวังนะคะ ความ แน่นอนคือความไม่แน่นอนรออยู่ที่ ปลายทางค่ะ นะ ต้องสู้ ที่ ปัญญาค่ะงานใหญ่ ใจต้องนิ่ง จะแข่งขันอะไรเริ่มที่ตนเองก่อนนะคะ เดินช้า ไปถึงช้าแต่ชัวร์นะคะ ไปดูค่ะว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเขาเป็นใคร อันนี้มีคู่แล้วค่ะมีบุตรหลานร่วมกันแล้ว ความคิดนะคะ คิดนานคิดมากคิดเยอะนะถึงเวลาหยุดคิดได้แล้วค่ะมีแต่จะ คิดจิตปรุงแต่งนะถ้าคิดช้าคิดมากคิดเยอะแล้วไม่ลงมือทำนะไม่เกิดผลอะไร มีแก่ทำร้ายตนเอง นำมา เป็น ภาพที่ชัดเจนนะคะ อยู่กับมายาภาพลวงตามานานถึงเวลาแล้วที่จะตัดสินใจ ทำ นะอยู่แค่อย่างเดียวค่ะ ลงมือทำนะคะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เขาเป็นใคร next station เขาก็ลันลาไปแล้ว รักอิสระได้ทำงานที่อิสระนะขยันหางานได้งานแล้วค่ะนะ ได้ทำการงาน ที่เป็นคนขยันหางานไม่เกี่ยงงานนะคะ แข่งขันหาการงาน โอกาสได้ เพราะว่า แต่ละวัน ก็ได้ พยายาม ทุกๆวันนะคะ เป็นชีวิตกิจวัตรประจำวันกับการเริ่มต้นวันใหม่ นี่ก็รวยแล้วค่ะ เศรษฐีแล้วนะคะ เพื่อนบ้าน คนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ได้ทำงานอิสระ เป็นคนที่ร่าเริงสดใสนะคะ ได้รับผิดชอบชีวิตกับการงานที่ขยัน ขยันแล้ว สิ่งที่ปรารถนาก็ฐานะการเงินดีมั่นคงค่ะ นะ เขาเป็นใคร เขาก็เป็นคนที่มีปัญญา เป็นนักลงทุนการค้า สำเร็จแล้วค่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ แม้เศรษฐกิจจะเป็นเช่นไร เขาก็ผ่าน มาแล้ว ไม่ประมาทค่ะ ก็ต้อง อยู่กับปัญญานะ อันนี้เขาเป็น ผู้ใหญ่ค่ะ ไปเจอมืออาชีพค่ะเนี่ย นะ อันนี้ต้องบริหารความคิดจิตปรุงแต่งนะคะ นะเริ่มต้นที่บริหาร ความคิดค่ะ ทางนี้เขา ไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะคะเนี่ย ผู้ใหญ่ทางนี้นะคะ นะพระพฤหัส มีชื่อเสียงไปแล้วค่ะ มืออาชีพนะ เป็นผู้ใหญ่ค่ะ นี่เป็นผู้น้อย ครูบาอาจารย์ค่ะ ทำงานรูทีนงานประจำ งานที่ทำ มาทุกวันซ้ำๆนะคะ จนน่าเบื่อ นะ แต่ เกิดสมาธิ ก็นั่นแหละ คือบุคลิกของผู้นำค่ะ เป็นวิทยากรสมัยใหม่นะคะ นักโภชนาการมีการเงินมั่นคงเลยนะคะ สอบแข่งขันประมูลนี่ก็อยู่ในระเบียบประเพณีก็ได้บรรจุรับราชการแล้วค่ะ อยู่ในระเบียบวินัยค่ะ ทำอะไรซ้ำๆ มีปัญญาบริสุทธิ์นะคะ มีชื่อเสียง มีบุญเก่าค่ะ มีบารมีเก่า ชอบถือศีลหมั่นเพียรปฏิบัติธรรม อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครูอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านนี้มีการเงินมั่นคงมีชื่อเสียงและก็การลงทุนด้วยปัญญามีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน ราชินีพระจันทร์นะคะก็รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า งานเกี่ยวข้องกับงานจินตนาการนะคะได้ลาภจากทางไกลค่ะ งานยินดีรับใช้ งานเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเป็นแพทย์หมอพยาบาลค่ะ งานจินตนาการดีครีเอทีฟสร้างสรรค์ก่อเกิดรายได้ เป็นคนจริงจังนะพลังที่มีนี่นะเขานำมาใช้ กับการที่แก้ไขปัญหานะคะก็เลยไม่มีปัญหานะ เป็นดวงของ คนโสดสมถะสันโดษนะไม่ต้องรอเลยค่ะว่าจะรอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะลงมือทำนี่แหละค่ะ ก็จะทำให้ได้ นำความคิดมากพลังความคิดมากเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในการแก้ไขปัญหาที่ตนเองได้ มันคงแล้วก็แก้ไขให้ญาติมิตรก็ขยายผลการงานออกไปนะคะ เป็นผู้ยินดีรับใช้นะคะงานสตรีนารีอุปถัมภ์นะคะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับญาติมิตรสิ่งที่แลกเปลี่ยนกลับมาจากปัญญาก็คือความมั่นคง กับการเงินรายได้ ขยายผลออกไปเขาเป็นคนไกลค่ะ ไกลไปแล้วค่ะเป็นคนต่างพื้นที่กัน ไม่ไปยุ่งวุ่นวาย กับสิ่งที่มารบกวนจิตใจค่ะมุ่งไปขยายผลงานทั้งไกลและใกล้ค่ะ เลือดลมขยันค่ะขยายผลการงานออกไปแล้ว next station ค่ะไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านค่ะ พบรักก็ได้พบคู่ที่เป็นเพื่อนรักกันนะ ทหารตำรวจนักปกครอง ตนเอง ถ้าจะเคียงบ่าเคียงไหลได้ ก็ต้อง เก่ง ไม่พอนะ ต้องบวกเฮงด้วยนะคะทำให้ สำเร็จกับการที่เป็นคนเก่งนะคะ ความเฮงจะเกิดขึ้นได้ก็ต้อง ลงมือทำด้วย ความ คิดสติปัญญาคิดและลงมือทำค่ะอันนี้คิดมากคิดเยอะปล่อยให้ช้าเนิ่นนานค่ะ นะแบกความคิด นะแล้วก็กลัวนะคะเนี่ยความคิดจิตปรุงแต่งนะเรียนรู้ จากความกลัวว่าเป็นยังไงนะคะ แบกหามความกลัวไว้ยาวนานแล้วก็เลิก รักตนเองก่อนนะคะ จึงจะรักผู้อื่นเป็นความรักไม่เคยทำร้ายใครนะคะอันนี้ความคิดจิตปรุงแต่งทำร้ายตนเองนะคะ มิตรภาพเปรียบดังสายรุ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพของลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนบ้านนะคะ ความรักไม่เคยทำร้ายใครค่ะ เริ่มรักตนเองก่อน เริ่มต้นทำในสิ่งที่รักนะคะ Create ค่ะ Creativity Create Creativity ค่ะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้าไม่เคยเรียนรู้อะไร สร้างสรรค์ผลงานลองทำดูค่ะ Discovery ค้นพบเส้นทางนะคะอย่าหลงทางนะตื่นได้แล้วค่ะอย่ามัวลุ่มหลงนะคะ รู้ตื่นรู้เบิกบานเพื่อแก้ไขปัญหารู้คุณค่าตนก็มี คนอื่นมารู้คุณค่าของเราเริ่มต้นที่ก้าวแรกค่ะ เขาไปหาถอยห่างไปแล้วค่ะ next station ค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับ ผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมอะนะนะ